สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีพฤษภและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ เรียนรู้ดูไพ่นะครับ กับชาวราศีพฤษภนะ ผมจะใช้ไพ่ทั้งหมดสี่ใบในการอ่านนะครับผม โอเค ผมเป็นตัวแทนจับไพ่ขึ้นมาแล้วสี่ใบ โอเค ทีนี้เราได้ไพ่มาแล้วนะ ใบที่หนึ่ง Devil Devil ขึ้นมาใบแรก ราศีพฤษภครับ คุณกำลังตกหลุมรักใครบางคน คุณกำลังมีความต้องการบางสิ่งบางอย่าง แบบถอนตัวไม่ขึ้น ราศีพฤษภ Devil คือความต้องการ Devil คือการป่วยไข้ไม่สบาย ถ้าเรามองในแง่ของสุขภาพ Devil คือการติดเชื้อหวัด ติดเชื้อไวรัส อ่า โอเคไหม เป็นโรคที่ติดต่อ อ่า ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพ อันนี้นักเรียนนักศึกษาต้องรู้ไว้ว่า Devil เนี่ย ถ้าเป็นลูก ถ้าเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพจะเป็นปัญหาแถวๆนี้ แถวๆนี้ เนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงก็ปัญหาทางนี้หรือปัญหาทางนี้ ผู้ชายก็ปัญหาตรงนี้ ถ้าเป็นเกี่ยวกับสุขภาพนะ ป่วยไข้ไม่สบาย แต่ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ Devil คือการที่เราคลั่งไคล้หลงไหลอะไรบางสิ่งบางอย่างมากเป็นพิเศษ โอเคไหม Devil หลงไหลยั่วยวนยากที่จะตัดใจ นี่คือความหมายนะ Devil ติดกับดักโซ่ตรวนของกิเลสตัณหา เห็นไหม อยากได้อยากสัมผัสอยากเห็นอยากลิ้มรส นี่คือความต้องการ ทีนี้เรามาดูกันว่าราศีพฤษภคุณต้องการอะไร อืม คุณกำลังอยากได้รถสักคันหนึ่งไหม คุณอยากได้กระเป๋าไหม คุณอยากได้นาฬิกาไหม อยากจะไปสัมผัส อยากจะไปจับต้องกับใครบางคนหรือเปล่า อันนี้คือ Devil หลงไหลบางสิ่งบางอย่าง เช่น อย่างผมอะมีอยู่ช่วงหนึ่งอะเปิดได้ Devil Devil นี่คือการหลงไหลช่วงนั้นผมหลงไหลในซีรีส์ ซีรีส์หนังจีนซีรีส์เกาหลี อย่างเงี้ยขึ้น Devil บางคนบางท่านที่ผมดูนะ หลงไหลเกี่ยวกับรถ รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ บางคนก็หลงไหลในนาฬิกา อ่า มันอยู่ที่ว่า มันเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลนะมันเป็นเรื่องของแต่ละคนว่าคนจะหลงไหลอะไรทีนี้เราก็ต้องมานั่งพูดคุยกันคนต่อคนใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเป็นภาพรวมภาพรวมแน่นอนเราก็ต้องใช้ keyword เขาว่าหลงไหล จริงจังอะไรมากเป็นพิเศษถ้าเป็นความรัก ถ้าเป็นความรักราศีพฤษภ มันอยู่ในช่วงอารมณ์ของการที่ได้สัมผัสถึงเนื้อถึงตัว โอกาสจะเจอเนื้อคู่ไหมมี โอกาสที่ได้หลับนอนกับเขาไหมมี Devil Devil ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เสพสัมผัส โอเคไหม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่แต่ละบุคคลนะเช่นอยากได้งานนี้มาก มีความต้องการเงินมาก อะไรก็แล้วแต่มีคำว่าต้องการมากเป็นพิเศษนี่คือ Devil ต่อไปเรามาดูใบที่สอง ราชินีไม้ ในความหมายของราชินีไม้ที่ผมให้ไว้ก็คือว่า ไม่สนไม่แคร์ว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร ไม่สนใจเลยฉันทำแต่งาน ฉันมีหน้าที่ต้องทำฉันทำไม่สนใจหน้าอินหน้าผมไม่สนใจใครทั้งนั้น ฉันสนใจแต่เรื่องงาน โอเคไหม อีกหนึ่งความหมายของราชินีไม้คือ เข้าใจในความต้องการของตัวเองไง เข้าใจในความต้องการของตัวเองว่าฉันต้องการอะไรเราไม่สนใจอย่างอื่นเลยสนใจอันนี้อันเดียว สนใจอันแบบนี้แบบเดียว สนใจวิธีการนี้วิธีการเดียวหรือสนใจคนนี้คนเดียว มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะ ทำบางสิ่งบางอย่างกับคนนี้คนเดียวไง ฉันมีความต้องการที่ต้องการรถคันนี้คันเดียว อย่างอื่นไม่ต้องการ เห็นไหม มันจะเริ่มตีไปแล้วนะว่าคนคนนี้รถคันนี้บ้านหลังนี้ อย่างอื่นฉันไม่ต้องการ ใบที่สามครับ Chariot หวั่นไหว รู้สึกใจหวั่นไหว แต่ก็ต้องรักษาทรงไว้อย่างดีเออหวั่นไหวก็ต้องรักษาทรงไว้ ประคับประคองไว้ เดินสายกลาง Chariot คือความไม่มั่นใจ คุณเอง เรามาดูนะคุณเองอาจจะรู้สึกว่าบางครั้ง แท้จริงแล้วต้องการอะไรลึกๆคุณต้องการอะไร คุณมีความต้องการเป็นพิเศษต้องการรถคันนี้ต้องการคนคนนี้ แท้จริงแล้วคุณต้องการอะไร เห็นปะ ไพ่มาย้ำเตือนว่าไอ้ที่คุณต้องการเนี่ยจริงๆคุณต้องการอะไรกันแน่คือต้องตอบคำถามราศีพฤษภคุณต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้ว่าคุณ ต้องการอะไร Chariot รู้สึกไม่มั่นใจ ทำอย่างระมัดระวัง คุณต้องการที่จะจีบคนคนนี้คุณไม่สนใจอะไรเลยแต่คุณก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าจะจีบติดไหม คุณต้องการรถคันนี้มากเป็นพิเศษ โดยไม่สนใจใครเลยว่า รุ่นอื่นจะเป็นยังไงสนใจแต่รุ่นนี้แต่คุณก็ไม่มั่นใจว่าคุณจะซื้อได้ไหม อย่างนี้เป็นต้น Chariot คือความไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจว่าทำไปแล้วจะดีไหม อย่างนี้เป็นต้น ใบสุดท้ายครับ กระทันหัน โอเคแหละในกรณีที่คุณต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณเลือกแล้ว คุณจะได้มาแบบงงๆราศีพฤษภ บอกว่าอยากกินไอ้นี่เดี๋ยวก็ได้กินไอ้นี่ ต้องการทำอะไรเดี๋ยวได้ทำ มันมาแบบกระทันหันมาแบบงงๆเพราะว่า The Tower กระทันหัน บอกเลยนะว่า มันเร่งด่วนนะมันกระทันหันมันปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัว อืม ถึงแม้ว่าคุณจะไม่มั่นใจแต่คุณก็ได้มาครอบครองแน่นอน มาแบบกระทันหันด้วย โอเคไหม ถือว่าดีนะถือว่าดีนะราศีพฤษภอ่ะ คุณต้องการอะไรหมายปองอะไรเดี๋ยวคุณได้แบบกระทันหันเลยได้แบบปุบปับฉับพลันได้แบบงงๆอยากจะได้หนังสือสักเล่มหนึ่งดูกระเป๋าแล้วก็ไม่มีตังค์พอ เอ๊ะอยู่ๆก็มีคนซื้อให้หรืออยู่ๆก็มีเงินโอนมา แล้วคุณก็ได้ของชิ้นนั้น แบบงงๆอ่ะ นึกออกไหม อ่า ทีนี้เรามาดู The Tower จริงๆใน The Tower มันคือโชคชะตาก็เอาคืนอย่างรวดเร็ว อันนี้คือเอาไปจากเรา เอาไปจากเราอย่างรวดเร็วสูญเสียไปอย่างรวดเร็ว อ่าอีกหนึ่ง keyword นะแต่ราศีพฤษภต้องฟังไว้ว่า The Tower มาปุ๊บเนี่ยไม่ทันได้อะไรก็สูญเสียไปแล้วอันนี้ต้องระวัง The Tower อีกหนึ่งความหมายคือเกิดขึ้นโดยไม่ทันระวังไม่คาดฝัน อืม <coughs> บางทีเราก็อาจจะมีการสูญเสียหรือต้องเสียไปแบบกระทันหัน อันนี้ต้องระวัง โอเคปะ คุณพยายามประคับประคองไว้ พยายามรักษาไว้ พยายามทำดีที่สุด แต่คุณก็ต้องสูญเสียไป อย่างนี้ก็ได้ อ่า ถ้าพูดถึงเรื่องคนรัก มีสิทธิ์ได้ครอบครอง แต่ก็ระวังจะเสียไปอย่างรวดเร็วด้วยเหมือนกัน นะ โอเคไหม <coughs> อยากได้ อยากได้ แต่ไม่สนใจอะไรเลย สนใจอยากจะเอาอย่างเดียว อยากจะได้อย่างเดียว แล้วก็มีปาฏิหาริย์เข้ามา คุณอาจจะได้ครอบครองนะ แต่คุณก็ไม่มั่นใจว่าคุณจะเก็บรักษาไว้ได้ไหม มันอาจจะเสียไปแบบกระทันหันก็ได้ อย่างเงี้ย เหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นแบบเนี้ย ได้อย่างรวดเร็ว เสียอย่างรวดเร็ว อ่า สี่ใบนี้บอกข้อมูลอะไรเราอีก ถ้า Chariot กับ Tower เนี่ย ถ้าสองใบเนี้ยเรามองแค่สองใบเนี้ยนะ ระวังเรื่องรถเสียรถพัง การเดินทางมีปัญหาหรือการเดินทางแบบปุบปับฉับพลัน อ่า ราศีพฤษภอาจจะเจอเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง รถเสียกระทันหัน เกิดอุบัติเหตุแบบกระทันหัน อ่า หรือการเดินทาง แบบไม่ทันได้คาดคิดอ่ะ อยู่ๆก็ไปเลย อยู่ๆก็เดินทางเลย ไม่ทันได้วางแผนอะไร อืม ส่วนราชินีไม้อะ คือจริงๆแล้วในหลายความหมายมันแปลได้หลายแบบนะ อืม ไม่สนใจ no สน no care หรือดูซิว่าแท้จริงแล้วคุณต้องการอะไร เพราะราชินีไม้อะหันหน้า มีถือดอกทานตะวันด้วย ถือไม้ โอเคไหม ในอีกความหมายหนึ่งของราชินีไม้ เนี่ยเดี๋ยวผมเอาให้ดู ในอีกหนึ่งความหมายของราชินีไม้นะ อืม คือ ถ้าเป็นเรื่องของความรักอะ มันเป็นถ้าขึ้น devil นะ Devil กับราชินีไม้มันเป็นรู้สึกอารมณ์ แรงปรารถนาความเร่าร้อนนะโอ้โห ถ้าเป็นความรักนะ อารมณ์ปรารถนาความเร่าร้อน เป็นอะไรที่แบบว่า เกิดขึ้นภายในจิตใจอะ อารมณ์ตกหลุมรักก็ได้นะ เออ Devil กับราชินีไม้เนี่ย ตกหลุมรักก็ได้ เพราะว่าราชินีไม้อะมันเป็นเรื่องของ จิตวิญญาณเชื่อมั่นในตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ฉันต้องได้คนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย อืมแต่แต่พูดถึงเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเร่าร้อนนะคือประเภทแบบว่า นึกถึงให้นึกถึงราชินีไม้ให้นึกถึงคนที่ทำแต่งานอย่างเดียวอะ คนที่ทำงานคนที่ทำงานอย่างเดียวอารมณ์ความรู้สึกเขาจะเป็นไง เหงาว้าเหว แต่พอมาเจอกับ Devil เนี่ยเหมือนไฟมันระเบิดออกมาจากในอกเลยอะ ถ้าไม่ใช่เป็นเรื่องอย่างว่านะก็คือมีความต้องการอย่างแรงกล้าใช้คำนี้เลยนะว่ามีความต้องการอย่างแรงกล้า แต่ถ้าเป็นในเรื่องของ การเงิน คุณเนี่ยแหละ จะต้องการอะไรมากเป็นพิเศษซื้อของมากเป็นพิเศษ อ่าซื้อของมากพิเศษต้องการมากเป็นพิเศษ เพราะว่าราชินีไม้ฉันอยากได้ฉันต้องได้ โอเคไหม แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการงานเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าคุณต้องระวังเจ้านายที่เป็นผู้หญิงหรือเปล่า ถ้าเป็นเรื่องงานนะ เจ้านายที่เป็นผู้หญิงเขาอาจจะสนใจคุณราศีพฤษภเขาอาจจะเล็งคุณไว้ จองตัวคุณไว้ อืม โอเคไหม เพราะฉะนั้น ราชินีไม้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะทำตามใจตัวเองซะส่วนใหญ่ฉันคิดว่าดีแล้วมีความมั่นใจแล้วก็ทำอ่า โอเคนะครับ เรามาทบทวนความหมายกันอีกทีหนึ่งนะ Devil หลงไหลยั่วยวนยากที่จะตัดใจ ราชินีไม้ เข้าใจในความต้องการของตัวเอง Chariot แท้จริงแล้วต้องการอะไร The Tower เกิดขึ้นโดยไม่ทันคาดคิด ไม่คาดฝันเกิดแบบกระทันหันนะ เออ เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะต้องทำคุณอาจจะต้องทำอะไรตามใจตัวเองแบบกระอยู่ๆก็ ก็ทำแบบนั้นอยู่ๆก็ทำแบบนี้อะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องของความต้องการอะอยากได้แบบกระทันหันต้องการด่วนแบบกระทันหัน เออ ต้องถามความต้องการจริงๆแล้วว่าราศีพฤษภต้องถามความต้องการว่าไพ่บอกว่า ทำ ตามที่หัวใจคุณปรารถนาแท้จริงแล้วคุณต้องการอะไรนี่แหละไพ่ถึงมาบอกว่า ลองถามตัวเองซิว่าคุณต้องการอะไร เออคุณกำลังดู อะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วคุณเกิด เกิดรักเกิดชอบมีความต้องการ อย่างจริงจริงจังๆเออแล้วคุณก็ได้มันมาแบบกระทันหันโดยไม่ทันตั้งตัว เนี่ยแหละ ประมาณนี้ลองลองดูนะครับลองไปตั้งคำถามดูนะ คุณลองตั้งคำถามดูแล้วคุณลองเอา keyword สี่ใบเนี้ย เออแล้วจะรู้ว่าคำตอบมันชัดเจน อ่า โอเคไหม ถ้าคำถามถ้ามีคำถามถามว่าคนรักเก่ากลับมาไหม แน่นอน devil อ่ะ เขามีความต้องการแต่มามาแป๊บเดียว อืมคนรักเก่ากลับมามาก็มาแป๊บเดียวมา เหมือนมันมานอนด้วยคืนหนึ่งอ่ะแล้วก็กลับไปอ่ะ เอาไหมล่ะชอบไหมล่ะถ้ามาแล้วมาแบบนั้นนะ เออ เพราะว่ามาเขามาเขาก็ไม่เขาไม่ได้มาทำอะไรเขาก็ เขา จะบอกว่าไงดีมา สนองความต้องการอย่างนั้นนะเออ ใช่ไหมมาก็เพื่อมาก็มาดื่มด่ำกันคืนหนึ่งแล้วก็จากกันไป เนาะมันก็มันก็ ไม่โอเคใช่ไหมบางทีก็ไม่โอเคอ่ะมาแป๊บเดียวมาแค่นี้ มันไม่ได้อ่ะมาก็ ไม่มีประโยชน์อะไร อ่าถ้าเป็นเรื่องงาน ถ้าเราคุยกันเรื่องงานอ่ะ คือคุณจะได้งาน แบบชนิดแบบว่า เขาเลือกคุณแล้วเขาล็อกตัวคุณไว้แล้วไม่สามารถที่จะมีใครแทนได้ อืมราศีพฤษภคุณเป็นที่ต้องการของเจ้านายเป็นที่ต้องการของหัวหน้า คุณจะได้รับภารกิจบางสิ่งบางอย่างแบบกระทันหัน เพราะว่าอะไรเพราะว่าหัวหน้าเจ้านายเขาเลือกคุณเป็นพิเศษ การเงินระวังนะระวังอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย คุณอาจจะเห็นไอ้หนุ่มก็ชอบไอ้นั่นก็น่ากินไอ้นั่นก็อยากได้ ช็อประเบิดเถิดเทิงเงินหมดแบบกระทันหันบางทีไม่พอด้วยซ้ำ โอเคไหมระวังจริงๆแล้วคืออะไรให้ระวังเรื่องการป้ายยาระวังป้ายยาคนมาป้ายยาเพราะมันจะเสียเงิน แล้วพวกนี้เกิดขึ้นแบบรวดเร็วกระทันหันด้วยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บงงงมาแบบงงงเสียเงินแบบงงงได้เงินแบบเงินงงงเจอคนรักแบบงงงเพราะว่ามันกระทันหันมันไม่ทันได้ตั้งตัวไม่ทันได้เตรียมเตรียมแผนทำอะไรเลย โอเคไหมมันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก โอเค ลองไล่เรียงความหมายดูแล้วก็ ลองลองถามลองตั้งประโยคดูซิพอเราตั้งคำถามดูแล้วเนี่ย แล้วลองก็ดูไพ่แต่ละใบว่าเขาตอบคำถามของคุณอย่างชัดเจนไหม เพราะแต่ละคน คำถามจะไม่เหมือนกัน ใช่ป่ะพฤษภมีตั้งเป็นร้อยเป็นพันคนคำถามย่อมไม่เหมือนกันแล้วก็ลักษณะเนื้องานลักษณะ คำตอบเขาเรียกว่าลักษณะของคำพยากรณ์ของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันไง จะให้คลิปนี้เป็นคำตอบเดียวแล้วใช้กันทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้แต่คลิปนี้จะเป็นแนวทาง แนวทางหลักการเบื้องต้น สำหรับคนราศีพฤษภถ้าคุณมีคำถามคุณลองตั้งคำถามมาแล้วเอา keyword เหล่านี้ตอบคำถามคุณลองดูนะครับขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ